สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณ มากันที่ราศีถัดมาค่ะ ราศีกรกฎนะคะ เหลืออีกแค่2ราศีเท่านั้น อาจารย์จะได้ ทำจนหมดราศีที่เหลืออีก2ราศีเนี่ยจะหมดไหมอ่ะเรามาดูกันซิว่า ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะใน 16 ถึง 31 มีนานี้นะคะ จะเป็นเช่นไร เป็นการดูดวงแบบ general reading ดวงทั่วๆไป เพราะฉะนั้นหน้าไพ่นี้อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณ มันคือดวงทั่วๆไปนะจ๊ะอ่ะมาดูกันสิกรกฎ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรในเดือนนี้ ขอดูพลังงานของคุณนิดนึงค่ะ พลังงานของคุณดูได้ทั้งลัคนาและราศี ถ้าคุณมีลัคนาสถิตอยู่ในราศีนี้ก็ดูได้เช่นเดียวกันไพ่เป็น vice versa ได้ในขณะที่อ่านนะจ๊ะ เพราะนี่คือดวง general reading ดวงทั่วไป ดูแบบตะวันตกก็ได้ ดูแบบไทยก็ได้ ดูแบบลัคนาก็ได้ค่ะนะจ๊ะ ไพ่ของคุณเป็นสี่เหรียญ สี่เหรียญคือการเก็บกอด10ดาบ โอ้แม่เจ้าอ่ะ ขอดูคนที่คุณรักก่อน คนที่คุณรัก ชีวิตเขาเป็นยังไงบ้างคะ คนที่คุณรัก9ถ้วย คุณเข้าไปดีลกับคนที่เขามีเสน่ห์แรงไหม เขามีช้อยเขามีตัวเลือกไหม เขามีคนในความสัมพันธ์หลายๆคนไหม หรือเขาเป็นรักที่เขายังไม่ได้เลือกอะไรเลยสักอย่างไหม ในความรักความสัมพันธ์นี้ นิ่งเฉยเบรกพักกันแล้วเหรอ10ดาบมันคือความทุกข์ความเจ็บทุกอย่างจบสิ้น อาจจะเพิ่งเลิกกันหรือทะเลาะกัน รุนแรงจนถึงขนาดต่างคนต่างเจ็บอยู่ในพื้นที่ของตัวเองก็เป็นได้ แต่เขาเจ็บไหมน่ะ9ถ้วยขึ้นไม่น่าจะเจ็บหรอกเพราะว่าเขาไม่มีคุณเขาก็อาจจะมีช้อยตัวเลือกอื่นช้อยอื่น ค่อนข้างมีเสน่ห์กับผู้พบเห็นอะไรประมาณนี้อ่ะไพ่ใบแรกของคุณเมถุน4เหรียญคือการไม่บอกความรู้สึกที่แท้จริงในใจ หรือการกักความรู้สึก หรือใครสักคนหนึ่งในที่นี้ทะเลาะกันเพราะความหึงหวงไหมเกิดความรักแทรกรักซ้อนในความสัมพันธ์เกินไปไหมหรือว่ามีปัญหากันเนืองๆมีอุปสรรคมีปัญหากันอยู่ตลอดเวลาไม่มีความชัดเจนกับความสัมพันธ์นี้เลยเหมือนเขาไม่สนเขาไม่แคร์เราเลยทำให้คุณต้องเสียใจผิดหวัง10ดาบนอนจมกองเลือดอยู่ตรงนี้เลยเป็นความทุกข์ทีเดียว กรกฎ เป็นความทุกข์ที่จริงๆคุณยังเก็บกอดคุณยังรักเขาอยู่ความทุกข์ของคุณนี้การ อาจจะมีใครบางคนส่งข้อความหาคุณหรือคุณส่งข้อความหาใครหรือกำลังเริ่มที่จะเกิดความคิด ความคิดที่จะต้อง คือมันเหมือนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ดีมานานอ่ะมันต้องเคลียร์กันแล้วมันต้องพูดกันแล้วมันต้องรู้เรื่องกันไปแล้วมันต้องแบบไฟก็พร้อมอ่ะ <laughs> พร้อมจะไฟอ่ะประมาณนั้นแต่สิ่งที่คุณได้รับคือ10ดาบคุยไปสมมติว่าถ้าคุณจะส่งข้อความหาหรือคุณจะพูดจะคุยกับเคลียร์นั้นน่ะ ก็นำมาถึงความสูญเสียนำมาซึ่งความเจ็บปวดซึ่งจริงๆมันก็เจ็บอยู่แล้วแหละที่อยู่ก็เจ็บไม่ใช่ว่าไม่เจ็บแต่ไปก็เจ็บเช่นเดียวกันนะคะขอดูสี่เหรียญของคุณคืออะไรคะ2เหรียญ choice 2 choice เส้นทาง2เส้นทางคุณจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้หรือในความสัมพันธ์นี้ยังไปไปกลับเป็นความสัมพันธ์ที่ยังอยู่กันในหมู่เพื่อนฝูงที่ทำงานเดียวกันยังต้องเดียวกันในเรื่องของการทำงานนะคะคุณไปสืบไปส่องไปเห็นอะไรมาจ๊ะ The Chariot คุณรู้สึกถึงความแตกต่างอาจจะเป็นศาสนาวัฒนธรรมอาจจะเป็นรักทางไกลคุณอยู่จังหวัดหนึ่งเขาอยู่จังหวัดหนึ่งบางคนอยู่กรุงเทพอยู่ฉะเชิงเทราบางคนอยู่กรุงเทพอยู่ลำปางก็เป็นไปได้นะจ๊ะเป็นความรู้สึกที่แตกต่างระหว่างวัยก็เป็นไปได้หรือศาสนาวัฒนธรรมหรือความแตกต่างระหว่าง คนที่มีอีโก้คุณเป็นคนชอบความชัดเจนค่ะตอนนี้ในความสถานะของคุณเนี่ย ต้องการมากคือความชัดเจน จะเอายังไงก็บอก เบื่อกับความสัมพันธ์นี้ต้องเหมือนคุณพยายามที่จะปกป้องความสัมพันธ์นี้เหมือนคุณพยายามทุกวิถีทางเพื่อจะปรับสมดุลกับความสัมพันธ์แต่คุณทำแล้วคุณเหนื่อยอ่ะคุณเริ่มมีความรู้สึกว่า ทำเท่าไหร่มันก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้นมันพัฒนาขึ้นหรือในความสัมพันธ์นี้คุณมี passion กับความสัมพันธ์นี้มากแต่ว่าคุณไม่ไหวละคุณไม่อยากยืนอยู่กับความสัมพันธ์นี้ละมันเจ็บปวดมันทุกข์มันทรมานมันควรจบได้แล้วในความคิดของคุณทนอยู่กับความสัมพันธ์ที่เราพยายามอยู่ฝ่ายเดียวแต่อีกฝ่ายไม่ให้ความร่วมมือ ไม่ให้การ ไม่ให้อะไรเราเลยสักอย่างหรือเปล่า นะจ๊ะเพราะอะไรล่ะเขาอาจจะมีช้อยเยอะก็ได้ขอดู10ดาบของคุณหน่อยค่ะ กลับมารักตัวเองแล้วค่ะกลับมารักตัวเอง The Lover ที่ผ่านมาอาจจะไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นตัวเลือก และเขาก็ไม่ได้เลือกเราด้วยสิ และคุณอาจจะถ้าเขาไม่เลือกคุณอ่ะคุณก็อาจจะเลือกเส้นทางของคุณแล้วคุณอาจจะเลือกเดินออกมาคุณอาจจะเลือกเคลียร์ปัญหาที่มันค้างคาใจของคุณพูดกันซะให้เสร็จเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไม่มีอะไรค้างคาใจอาจจะเจอการทะเลาะกันความขัดแย้งกันในด้านของคำพูดอารมณ์ความรู้สึกแล้วมันก็จบลงคุณได้กลับมารักตัวเองโสดสวยระรวยมากจ้ะ <laughs> ประมาณนั้นหรือเปล่ากรกฎอ่ะไปที่คนของคุณค่ะคนของคุณมี9ถ้วยค่ะ9ถ้วยคนที่หวั่นไหวกับคนไปทั่วคนที่มีเสน่ห์คนเข้าหาเยอะ friendly ถามว่าเขาเครียดไหมเครียดนะ ถามว่าจริงๆเขามี choice ไหมใช่เขามี choice เขามีคนคุยแต่ถามว่าเขายอมหักไม่ยอมงอเช่นเดียวกันถ้าคุณแรงเขาก็แรงกลับค่ะถ้าคุณใส่อะไรไปเขาก็สวนกลับมาคนคนนี้เป็นคนเจ้าอารมณ์เป็นคนดื้อเป็นคนที่คิดว่าตัวเองความคิดในโลกร่านี้ความคิดของฉันถูกอยู่คนเดียว ถามว่าเครียดไหมเครียดค่ะไม่ใช่ไม่เครียดแต่เขาเลือกไม่ได้ที่จะทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ คุณกับเขาอาจจะเคยเป็นครอบครัวกันมาก่อน หรือครอบครัวรู้จักกันนะคะ เขาเครียดมากนะ แต่การเครียดของเขาน่ะ เขาพยายามนิ่งๆ บางคนห่างกันแล้วค่ะ บางคนจบ บางคนห่าง เขาไม่รู้ว่าในความสัมพันธ์นี้เขาควรจะทำยังไง แต่ถามว่า ถึงไม่รู้ว่าความสัมพันธ์นี้จะทำยังไง แต่เขาก็ไม่ได้แคร์เก้าถ้วยคือคนไม่ได้มาแคร์ คนที่รักตัวเอง รักตัวเองมากกว่ารักคนอื่นค่ะ เขาอยากกักคุณไว้ค่ะ เขาไม่บอกความรู้สึกของเขาหรอก เขาค่อนข้างจะคิดเยอะ ใช้สมองมากกว่าใช้ใจคนคนนี้ คุณอีโก้แรงเขาก็อีโก้แรงจัดเต็มทั้งคู่ค่ะ ไพ่ของ King of Swords กับ Queen of Swords ไพ่แห่งการประชดประชัน ถ้าคุณแรงมาก็แรงกลับ ถ้าคุณประชดอะไรเขา เขาก็ประชดกลับ ถ้าคุณพูดอะไรที่ไม่ถูกใจเขา เขาก็สวนกลับ คุณไม่ราวาศอกซึ่งกันและกันเลย ไพ่ของดาบ ต่างคนต่างถือดาบในมือคนละเล่มอะมาเด็กพร้อมไฟอะจะเลิกก็เลิก จะอยู่ก็อยู่ ถ้าไม่ชัดเจน ถ้าไม่เคลียร์ ถ้าไม่ดูแลกันก็จบกันเถอะ ประมาณนั้น แรงแรง The Hermit เขาอาจจะคิดทบทวนแล้วก็ได้ในความสัมพันธ์นี้ ว่าเขายังมีความรักกับคุณอยู่ ความรักนั้นมีอยู่แต่เขาจะไม่ทำอะไร ถามว่าเขาจะ take action อะไรไหมไม่ทำอะไร ถึงมีเขาปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามวาสนาพาไป ความรักนั่งอยู่ตรงนี้ยังถือไว้ในมือ แต่จะไม่ทำอะไร เขาค่อนข้างจะมีความเป็นส่วนตัวเป็นความอีโก้สูง หรือโลกส่วนตัวสูงมากเกินไป บางทีเขามีกำแพงใส่คุณ เขาไม่ให้คุณก้าวล้ำไปในกำแพงของเขาค่ะ นะคะ7ถ้วยคือคน choice เยอะ9ถ้วย7ถ้วยThe Lover ใช่ อยากได้ความรักความสัมพันธ์ แต่ไม่เคยให้ใครค่ะ The Moon ความรักนี้เป็นความลับไหม ความรักนี้ซ่อนเร้นปิดบังไหม เขานิ่งค่ะ เขานิ่งเขาเฉย หรือความรักครั้งนี้มันไม่ถูกต้องตามคำนองคองธรรม มาเจอกันด้วยพรหมลิขิต แต่พรหมลิขิตไม่ได้ให้คุณเป็นคู่กันค่ะ พรหมลิขิตยังมีความรักที่คนคนนี้อาจจะปิดบังซ่อนเร้น ชัวเลือก choice เขาอาจจะมีคนในความสัมพันธ์เยอะ เขาเป็นคนช่างเลือก เขาอาจจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขา คุณคงยังเป็น choice ที่ยังไม่ได้ทำให้เขารู้สึกว่าคุณมีค่าขนาดที่เขาจะต้องปกป้องดูแลรักษาหรือแคร์มาก ประมาณนั้น อ่ะ16 ถึง 31 นี้ค่ะ ความรักความสัมพันธ์นี้จะไปในทิศทางใดเป็นระยะเวลาสั้นๆนะคะ ซึ่งอาจจะเกิดหรือไม่เกิดกับใครก็ได้ General Reading อีหนูจ๋า อย่าอินมาก อย่าด่าอาจารย์เยอะ อาจารย์เครียด <laughs> บางทีคอมเมนต์มาคอมเมนต์ คือเขาไม่ได้ด่าอาจารย์หรอก เขาด่าไอ้คนนั้นน่ะ แต่แบบอาจารย์ไปอ่าน อาจารย์นะจะเป็นคนอ่านทุกๆคอมเมนต์นะจริงๆ แล้วเครียดตามประมาณนั้น อ่ะ ดูซิว่าความสัมพันธ์คุณ จะมีการเจรจาการพูดคุยหรือการวางแผน ใครมีแผนอะไรในใจ มี plan ไว้ในใจว่าอะไรจ๊ะ Queen of Swords ค่ะ คุณบอกว่าถ้าอยู่ในความรักที่มันไม่ตอบสนองอารมณ์และความรู้สึกก็ไม่เอาก็ได้วะอยู่คนเดียวก็ได้นะไม่มีใครฉันก็อยู่ได้นะ คุณก็ใช้สมองมากกว่าใช้ใจเหมือนกัน สามถ้วยไม่อยู่ใน third party ค่ะ หรือคุณอยากเขากลับมากับความสัมพันธ์นี้ค่ะหรือความรักความสัมพันธ์นี้มันเป็น third party การเฉลิมฉลองไป hang out ไหมไปกับเพื่อนป่ะไปดื่มไปสังสรรค์ไหมการรออะไรจ้าหนูจ๋ารออะไร การรอเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์บางครั้งในความคิดของคุณคุณหวังว่าในความรักความสัมพันธ์นี้จะเกิดความชัดเจนแล้วรอให้เขาตัดสินใจรอให้เขาปรับตัวแต่สิ่งที่คุณได้รับกลับกลายเป็นรอแล้วไม่ได้อะไร คุณเลยจบ The Death จบเลิกราพังถล่มทลาย ถ้าคนยังไม่เกิดไพ่เป็นอดีตปัจจุบันและก็อนาคตบางอย่างไม่เกิดกำลังจะเกิดบางอย่างกำลังเกิดอยู่นะบางอย่างในอนาคตจะเกิดเพราะฉะนั้นใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังนะจ๊ะ The Death คุณอาจจะคุยกับพฤศจิกค่ะ เขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาคิดยังไงกับคุณ ไปดูความคิดเขาหน่อย สิ่งที่เขาคิดกับคุณนะตอนนี้ค่ะ The Sun คุณคือความสุขคุณคุยกับคนที่มีชื่อเสียงไหมหรือคุยกับคนที่เขาไปไหนมีแสงสว่างนำทางมีสปอตไลท์เป็นคนที่รักตัวเองอยู่กับตัวเองได้ด้วยการมีความสุข การเริ่มต้นใหม่ Ace of Wands ค่ะ8ไม้เท้า คุณได้ข้อความเขามาหรือยัง The Tower โอ้โห พังจริงๆด้วยแหละ อาจจะเกิดเรื่องบางเรื่องแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวรักทุกหวังทุกอย่างที่วาดฝันวาดวิมานในอากาศล่มสลาย กันเรียบร้อยแล้ว เขาก็คิดว่าโอเคจบก็จบ แต่เขายังส่องคุณอยู่นะเขายังมีความรู้สึกอะไรอาวรณ์เขายังมีความรู้สึกต้องการอยากกลับมาแต่เขายังไม่รู้ตัวเขาเองเลยว่าจริงๆแล้วเขาจะรักเขาอยากรักใครคนไหนคือคนที่ดีที่สุดสำหรับเขาเพราะว่าเขาค่อนข้างเจ้าชู้เป็นผู้ชายละมุนเป็นผู้หญิงละมุนอบอุ่นดูน่าคบหาดูมีเสน่ห์มีทางเลือกมีช้อยเยอะหรือเขาอาจจะกำลังไปกับความสัมพันธ์ใหม่ๆ ใช่ เขาไปกับความสัมพันธ์ใหม่จริงๆด้วยเขาเลือกคนนั้น แต่เขาไม่ได้เลือกเราเขาเลือกที่จะแคร์คนอีกคนมากกว่าแคร์จิตใจของเราหรือเขาอยากมีคนทั้ง3คนไว้ โดยที่จะไม่เลือก ไปทางนู้นทีไปทางนี้ทีไปทางนั้นที เพื่อกักความสัมพันธ์นี้ไว้ทั้งหมด อ่ะ คุณคิดยังไงกับเขาคะ กรกฎ คุณคิดยังไงกับเขาคะ คุณคิดยังไงกับเขาคะ สองเหรียญค่ะ ยังกลับไปกลับมาหรือยังวนเวียนป้วนเปี้ยนกันอยู่คะ เขายังอยู่ในที่ทำงานของคุณเขายังเป็นเจ้านายเป็นลูกน้องอยู่ในหมู่เพื่อนฝูงหรือเปล่า คุณกลับมารักตัวเอง คุณนิ่งขึ้นเย็นขึ้น แต่พยายามเย็นนะมันไม่เย็นหรอกในใจของคุณร้อนเป็นไฟแล้ว ความรักครั้งนี้เนี่ยมันเคยเป็นความมั่นคงกันไหมเคยมองถึงระยะยาวหรือการแต่งงานหรือการเป็นแพลนการเป็นครอบครัวหรือคบกันไปยาวๆแต่ว่าคุณอาจจะไปเจอกับคนที่เจ้าชู้ที่เขามีความลับเยอะก็ได้ ความรู้สึกของคุณคือฉันไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้ว ฉันเจ็บฉันทุกข์ฉันให้ใจแต่ฉันไม่ได้ใจฉันให้ความรักแต่ฉันไม่ได้ความรัก กลับเจอคนที่เห็นแก่ตัวและรักแต่ตัวเองอารมณ์ของคุณรักเขามาก อารมณ์ของคุณได้รับความที่เขาไม่จริงใจ คุณอยากจะให้ความสัมพันธ์นี้มันเกิดการพัฒนาไปในหนทางข้างหน้าแต่สิ่งที่คุณได้รับกลับไม่ใช่ สองดาบถึงเวลาที่คุณต้องตัดสินใจแล้วค่ะ ว่าคุณควรอยู่พิจารณาจากความรู้สึก ไม่ใช่ความรู้สึกสิพิจารณาจากการกระทำของเขาว่าสิ่งที่เขาทำกับคุณ คนที่รู้ได้คือคุณเขาทำแบบไหนกับคุณ เขาให้ค่าคุณไหมเขาแคร์คุณไหมเขาดูแลคุณไหมพิจารณาจากตรงนั้นแล้วตัดสินใจซะ สองดาบ คือการต้องเลือกแล้วคุณจะยอมอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นแบบนี้ไปตลอดเวลาไม่ได้ มันจะเป็นความทุกข์ มันจะไม่ได้ให้ความสุขหรือถ้าคุณไปอยู่ในความรักของความลับคุณก็ยังคงเป็นความลับที่ไม่ได้เป็นตัวจริงอยู่นั่นแหละค่ะ คุณอาจจะคุยกับคนธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก เขาจะ take action อะไรกับความสัมพันธ์นี้ไหมคะเขาจะ take action อะไรกับความสัมพันธ์นี้ไหม The Sun เขามีแต่ The Sun น่ะเขาจะ take action ไหม The Tower ไม่ค่ะเขาจะจบ เขายอมจบเขาบอกว่าบางครั้งเนี่ยการที่อยู่กันสองคนแล้วการปรับตัวเข้าหากันเขาไปแต่งงานเหรอ อาจารย์มองถึงเขาอาจจะไปแต่งงานไหม หรือว่าเขากำลังจะมีคนข้างกายจริงๆก็ได้ พังค่ะ เขาจะ take action ไหมไม่ค่ะเขาจะจบทุกอย่างทุกเรื่องราว ทุกการกระทำ ไม่รอการพัฒนาอีกแล้วเขาทำใจยอมรับกับสิ่งเหล่านี้มานานแล้วค่ะ แล้วคุณล่ะจะ take action ไหมคะ คุณจะ take action ไหม ยังสองดาบยังขึ้นมาอยู่นะ ห้าดาบคุณทะเลาะกับเขาเหรอ The Magician ค่ะเอ้ยใช่ The Magician สามดาบ อ่ะ รักนี้ มันจบแล้วหรือยัง พรหมลิขิตยังขีดเขี่ยให้คุณสองคนได้กลับมา ไม่ใช่กลับมาปรับความเข้าใจนะยังวนยังเวียนยังไม่สามารถหลุดออกไปจากวงจรเหล่านี้ได้เจ็บปวดทุกข์ทะเลาะกัน เจ็บ ในหัวใจคุณยังอยากมีความสัมพันธ์นี้อยู่ถึงเจ็บแค่ไหนหัวใจก็ยังยอมรับได้พร้อมให้อภัยพร้อมให้โอกาส เหมือนหลอกตัวเองไปวันๆประมาณนั้นหรือเปล่าประมาณนั้น อ่ะ คุณอยากกลับไปนะ ไม่ใช่ไม่อยากกลับไป อ่ะ ถ้าเขาฝากบอกได้เขาจะฝากบอกอะไรกับคุณคะ ถ้าเขาฝากบอกได้สิ่งที่เขาต้องการบอกความในใจที่เขาไม่เคยพูด สี่ดาบหยุดเถอะเบรกเถอะนิ่งเถอะรักครั้งนี้มันไม่ไหวแล้วมันทุกข์กายทุกข์ใจมันไม่ได้มีความสุขกันอีกแล้ว The Star ต่างคนต่างไปเริ่มต้นใหม่ไหมต่างคนต่างไปมีชีวิตของตัวเองไหมเจ็บนะมันเจ็บแน่แต่ก็พยายาม balance ตัวเองเราเริ่มต้นใหม่กับชีวิตตัวเองดีไหม The World ยังจะวนกลับมากันอีกเหรอการวนไปวนกลับอีกเหรอ เก้าถ้วยเขารู้พูดตรงๆนะเขาคิดว่า เขาเหนือถือไพ่เหนือกว่าคุณอะ เขารู้คุณรักเขามากเขาก็เอาความรักของคุณเป็นตัวประกัน เขาไม่มีคุณเขาอยู่ได้ เขาไม่มีคุณเขาก็ happy แต่คุณไม่มีเขาคุณเจ็บคุณไม่ happy คุณทุกข์คุณเหนียวรั้ง เขาอยากมีคุณไว้แหละถามว่าอยากไหมใช่กักแค่กักนะเขาก็ไม่ได้ทำอะไรที่ดีขึ้นถ้าถามว่าความสัมพันธ์กลับมาดีขึ้นไหมไม่ คุณต้องยอมรับในตัวตนของเขาให้ได้คุณถึงจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ได้ คุณจะมีความสุขคุณจะมีความสุขหรือไม่อันนั้นเรื่องของคุณแต่ เขามีความสุขที่เขาเป็นแบบนี้เขาจะไม่เปลี่ยนตัวตนของเขาเพื่อใครรักครั้งนี้อาจจะเป็นหญิงรักหญิงชายรักชายก็ได้นะคะ คุณเข้าไปดีกว่าคนที่เขาใช้เยอะตัวเลือกเยอะเขามีทางเลือกเยอะ คุณล่ะ ถ้าฝากบอกได้คุณจะฝากบอกอะไรกับเขาคะ คุณคิดถึงเขาคุณนึกถึงวันเก่าๆรักครั้งนี้อาจจะเป็นรักต่างวัยคุณไม่มีสักขณะจิตเลยที่คุณจะไม่คิดถึงเขาและคุณก็ยังจะอยากขอโอกาสจากความสัมพันธ์นี้คุณทนไม่ได้ที่ไม่มีเขา คุณเจ็บทุกครั้งที่คุณไม่มีเขาคุณรักเขามากคุณเสียใจมากถ้าคุณไม่มีเขา ไพ่บอกว่าทำใจ ไพ่บอกว่าถ้าคุณมัวคำนึงถึงแต่เรื่องราวเก่าๆเดิมๆคุณกับเขาอาจจะเป็นเพื่อนสมัยเรียนประถมมัธยมมหาลัยหรือเป็นความผูกพันกันยาวนานการผูกจิตผูกใจนั้นมันทรมาน ทำอะไรต้องทำใจอะ ทำใจยอมรับอย่าคาดหวังในความรักความสัมพันธ์ใดๆก็ตามถ้าเราคาดหวังกับอะไร การคาดหวังของเรามันเดาทางไม่ถูกจริงๆความสัมพันธ์นั้นมันอาจจะไปในทิศทางที่คุณต้องการไม่ได้มีแต่ความเจ็บ รักษาแผลกายแผลใจ balance จิตใจมีแต่ความเครียดมีแต่ความวิตกกังวลมีแต่ความทุกข์ทรมานกินไม่ได้นอนไม่หลับ เพราะคุณตัดเขาไม่ขาด ขอไพ่แนะนำ5ใบให้กับความรักความสัมพันธ์นี้กรกฎ ขอไพ่แนะนำ5ใบอะ King Knight of Cup ค่ะคุณอยากกลับไป ถึงแม้มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ทะเลาะกันบ้างดีกันบ้างเอาชนะกันบ้างค้าคลานกันบ้างแต่คุณก็อยากมีไว้ คุณยังต้องการแต่คุณจะทำอะไรไหม คุณจะนิ่งๆ คุณพยายามเก็บอาการ รักครั้งนี้มีเงินมีทองมีการ support กันไหมถ้าเขารวยคุณก็รักเขาเพราะเงินถ้าคุณรวยเขาก็รักคุณเพราะเงินเพราะผลประโยชน์ที่คุณมีให้กับเขารักนี้ไม่ได้มาจากใจจริงค่ะ5ถ้วย ไม่ว่าคุณจะคิดยังไงกับความสัมพันธ์นี้ไม่มีตรงไหนที่คุณจะไม่เจ็บบางครั้งคุณรู้บางครั้งคุณเรียนรู้ปรับตัวและต้องการ ถ้าคุณอยากจะได้ความสัมพันธ์นี้ไม่มีหรอกที่คุณจะไม่เจ็บไม่มีที่คุณจะไม่ทุกข์ไม่มีที่คุณจะไม่เสียใจ ลองทบทวนตัวเองดูว่าสิ่งต่างๆที่ผ่านมาเมื่อในอดีตเขาทุ่มเททุ่มกายทุ่มใจให้เราไหมหรือการกระทำของเขาณปัจจุบันสิ่งที่เขาแสดงออกสิ่งที่เขาทำกับคุณนั้นมันแสดงถึงความรักไหม มันแสดงถึงความผูกพันไหมมันแสดงถึงความแคร์กันไหม ถ้าคุณตระหนักรู้ตื่นรู้ มองรู้ย้อนไปจากอดีตปัจจุบันแล้วมองไปถึงอนาคตคุณจะหาทางออกให้กับปัญหานี้ได้ค่ะ ไม่ว่าคุณจะเลือกที่จะอยู่หรือเลือกที่จะไป การที่คุณเลือก มันจะส่งผลในอนาคตของคุณในวันข้างหน้าไม่ว่าคุณจะเลือกอยู่หรือเลือกไปนั่นคืออนาคตของคุณกรกฎ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ว่าอย่าลืมดูดวงส่วนตัว add ไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ